มื้อนี้พี่น้องเอ้ย สั่วสิได้กินลาบเทานี่ล้างจนเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้องจ๋า สั่วสิได้กินได้ลาบเทานี่เป็นอันที่แบบเฮ็ดยากสุดๆเลย เครื่องนี่จัดเต็มพี่น้องจ๋า ลาบใส่กับหอยเชอรี่พี่น้องจ๋า มาเด้อจ้ะ มากินนำแพทกับข้าว เบิ่งพี่น้อง อันยอดอันผักไทรงามงาม เอ้ย ยอดมะระ เอ้ย บ่แม่นยอดผักไทร งามแฮง ผักไห่บ้านแพทเอิ้นน่ะ คำเข้าใหญ่คุยเลยล่ะพี่น้อง คุยเอาเลยลาบเทา สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุด แซ่บแฮง คุยเอาเลยเด้อพี่น้อง เวลาเห็นลาบเทานี่ต้องหาคนช่วยเลย ผักกาดหญ้า กินกับลาบเทา เข้ากันแฮงเด้อพี่น้อง ผักกาดหญ้าเนี่ย กินกับป่นกับแจ่วนะก็แซ่บ ยอดผักไท งามงามพี่น้อง เบิ่งอะ หิวข้าวพอดี แซ่บคัก กินอย่างเดียวพี่น้อง ลาบเทาเนี่ย สดเด็ดกิน เป็นอันที่แบบว่าหายากที่สุดเลย สุดยอดคักพี่น้อง ใส่เครื่องตะไคร้อหย่างนี้เว้ย เต็มที่ เหลือใจแฮง หอมเครื่อง บางคนก็อยากให้แพทเฮ็ดลาบหมาน้อย ไปเอาใบเสียละพี่น้องจ๋า แซ่บคักอีหลี มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเฮา สู้ไว้ใส่นำกัน คำใหญ่ๆ ใส่บักแข้งบักเขือเต็มที่พี่น้อง ใส่หอยเชอรี่นำ ที่รัก ถ่ายรูปไหมเนี่ย เสียวลงเพจ สุดยอดอีหลี ป๊าดโถพี่น้อง สุดยอดอีหลี คำเขาคำใหญ่ๆ
ถ่ายกล้องนำบ่
พี่น้อง งามแฮง สะออนแฮงเนาะ ป๊าดติโถพี่น้องจ๋าสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยลาบเทาพี่น้องจ๋าเครื่องนี่บาดจัดหนักจัดเต็มพี่น้องจ๋าเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า